สวัสดีครับ วันนี้ผมโรจน์จาก Mirage ครับ ก็ พาทุกท่านมาชมนี่ครับ รถ Civic FK ครับ ได้ยินเสียงเบสไหมครับที่กระหึ่มออกมาข้างนอกนี่ครับ เกิดจากนี่ครับซับหลุมยางอะไหล่ครับ ที่เป็นที่นิยมกันตอนนี้มากครับ มาแรงจริงครับของ TopPalace ครับ Civic FK เนี่ยมาติดกันเยอะมากครับ รถรุ่นนี้ครับลองดูอีกทีหนึ่ง นะครับ หลังจากที่ใส่เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ เก็บทุกอย่างรูดกลับมา สภาพเดิมๆวางของได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วผมก็มาอยู่ในรถ Civic FK คันนี้นะครับ คันนี้ครับลองดูชัดๆครับ หน้าจอจะเงาๆนิดนึงครับ เพราะว่าคันนี้ได้ติดฟิล์มกันรอยครับ แบบกระจก 9H ครับ นะครับ ก็มาหาได้ที่ร้านเรานะครับ คันนี้นอกจากจะติดระบบเครื่องเสียงแล้วนะครับ วันนี้ผมมาให้ดูครับ ก็คือระบบของ Android Interface ครับ โดยการกดปุ่มนี้แช่ไว้นะครับ นี่ครับ ระบบจะเข้าไปที่ Android ทันทีนะครับ โอเค ผมปิดแสงนิดนึงครับ เพื่อให้ดูง่ายขึ้น นี่ครับ เอาใหม่ นี่ฮะ เรามาดูกันครับ แอปพลิเคชันที่ผมอยากจะบอกครับ ไม่ว่าจะเป็น JOOX คือการฟังเพลงออนไลน์นะครับ MX Player คือการดูไฟล์หนังนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไฟล์หนังต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็น MKV MP4 ดูได้หมด นะครับ เห็นไหม และที่สำคัญคือภาพชัดขึ้นด้วยหลังจากที่ติดกระจก HD ตัวนี้เข้าไปแล้ว นะครับ ผมลดเสียงได้ทางพวงมาลัยเลยครับ โอเค นอกจากนี้แล้วนะฮะก็ยังมี Google Map ครับ การนำทางนะครับ Google Map นะครับ นี่ครับ การนำทาง ซึ่งเราสามารถจะนำทางไปที่ต่างๆได้โดยที่ว่ารู้ว่ารถติดหรือเปล่านะครับ รู้ล่วงหน้าได้เลยครับ แต่วันนี้จะมาดูไฮไลท์สำคัญอันนี้ครับ YouTube ครับ นะครับ เราสามารถจะดูคอนเทนต์ต่างๆได้เลย โดยเฉพาะตอนนี้ครับ คดีหวย 30 ล้านครับ ผมติดตามอยู่ครับ ผมก็สั่งงานด้วยเสียงเลยครับแบบนี้ หวย 30 ล้าน เห็นไหมครับ พิมพ์ก็ได้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาเลยครับ เราก็ดูว่า เอ๊ะ ตอนไหนที่น่าสนใจอ่ะ ผมจะดูอันล่าสุดเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะ ผมก็ได้ดูเลยครับ ดูกันละเอียดเลยครับว่าตอนนี้คดีไปถึงไหนแล้วครับ
แล้วแต่นะตอนนี้
เพราะเป็นที่สนใจของคนไทยทั้งประเทศตอนนี้ครับ
หมดอยู่แล้วครับ
นี่ครับ แล้วก็มีตอนต่างๆให้ดูอีกครับ
เท่าที่ปรากฏใช่ไหมอาจจะมีบางส่วนนะอาจจะมีบางส่วน
นี่ฮะ นี่ฮะ ขยายหน้าจอให้ใหญ่ได้ด้วย นี่ครับ
เพราะสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเราไม่นึกไม่ถึงว่ามาถึงวันนี้ เราคิดว่าคนเนี่ยนะเพียงแต่ว่าเราชี้แจงในบางส่วน
โอเค ก็ลองจินตนาการดูนะครับว่าขณะขับรถอยู่นะครับ
แล้วเนี่ย
รถติดติดน่าเบื่อเนี่ยนะฮะแล้วเราก็ติดตามข่าวสารต่างๆของบ้านเมืองได้ หรือจะเป็นรายการโปรดต่างๆได้เลยครับใน YouTube ครับ นะครับ work มากๆครับอันนี้นะครับ แล้วก็ดูนะที่สำคัญคือผมกลับออกมา ที่สกรีนหน้าจอเดิมนะครับ ก็ยังถึงเราจะไม่ดูเป็นหนังครับ ฟังเป็นเสียงก็ได้ครับ title ก็ขึ้นให้เลยแบบนี้เลยครับ นะครับ work มากครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ระบบนี้ครับ ก็ขอเชิญได้ครับ มาติดต่อได้ที่ Mirage Audio ครับ นะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ